เราจะมาเปรียบเทียบของเล่นหลักหมื่นโอ้โหทำไมมันแพงขนาดนี้แล้วมันดียังไงหลักหมื่นเลยเปรียบเทียบกับของเล่นหลักพันอันแค่นี้พันหนึ่งเลยเหรอมันดียังไงแล้วก็ของเล่นหลักร้อยทุกคนเล่นได้ร้อยเดียวก็เฟี้ยวได้เจ๋งด้วยและเปรียบเทียบกับสุดท้ายครับของเล่นหลักสิบไอ้ไอเนี้ยเม็ดละสิบบาทเองนะเริ่มด้วยของเล่นหลักสิบทำตกได้ถูกๆไม่ซีเรียสนะครับไอของพวกนี้ครับเขาเรียกว่าสวิตช์มันจะมีลูกเล่นของตัวเองกดไปกดมากดขึ้นกดลงเขาจะขายกันอันละสิบบาทหน้าที่ของมันก็คือเอาไปเล่นกับของเล่นอย่างอื่นเช่นไอติมและเฟรนช์ฟรายอันนี้ไอติมอันนี้เฟรนช์ฟรายเอาไอติมของเรามานะฮะแล้วก็แหวกแหวกไอติมเขาออกนะฮะไอติมมันจะซ่อนรูปไว้เป็นหน้าตัวประหลาดซ่อนอยู่หลังจากนั้นหักโคนไอติมออกนี้มันจะมีช่องให้เอาสวิตช์เข้ามาใส่นะครับนี่ไงวิธีเล่นสวิตช์เดี๋ยวขอจัดวางไอติมให้ดีๆก่อนนะครับคือตรงโคนไอติมเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบเหมือนที่วางแบบเนี้ยอ่าพอเตรียมพร้อมแล้วนะครับเราก็ทำการไขลานก่อนใส่สวิตช์นะครับ พอลานได้ที่เราก็จะใช้ประโยชน์ของสวิตช์นะครับผมเอาสวิตช์อันไหนก็ได้นะเอาอันสีส้มก็ได้สวยๆใส่เข้าไปด้านหลังนะครับแล้วมันก็จะเกิดลูกเล่นขึ้น เจ้ามาเล่นกับเข็มขัดก็ได้เหมือนกันนะฮะเอาสวิตช์ใส่ลงไปตรงเข็มขัด เห็นไหม มันจะมีไฟตำแหน่งขึ้นนะฮะแล้วพอเลื่อนสวิตช์ไปข้างหน้าก็จะสั่งการระเบิด พอใส่สวิตช์จนครบนะครับมันก็จะแปลงร่างได้ แปลงร่าง ต่อไปเอาของเล่นหลักร้อยมาดูกันบ้างไอเนี่ยมันจะกลายเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งลองยกขึ้นเขาขึ้นมาฮะยกหน้าเขาขึ้นมาฟึบนี่มันคือปากมันคือตาอันนี้คือสัตว์ชนิดหนึ่งครับผมแล้วก็แยกลำตัวฮึจุ๊บ อ่าเป็นไงมีสี่ขาสัตว์อะไรหัวฟูฟูมีสี่ขาฟันดุดุสิงโตครับผมมันอาจจะดูไม่เหมือนมากแต่ว่ามันก็พอได้อยู่ต่อมาอันนี้เป็นสัตว์ที่ดูออกแน่นอนนะฮะสีน้ำเงินเลขสองดึงตรงนี้เข้าออกมาครับมันจะมีเหลี่ยมๆซ่อนอยู่ฟุบฟุบนี่เป็นหน้าดูเหมือนปลาถูกไหมฮะแล้วก็อันนี้ก็อีกเหมือนกันเฮ้ยจุ๊บมันก็ดูเหมือนปลานะฮะดึงดึงตรงข้างหลังนี้ออกครับฟุบเห็นไหมแอบมันจะมีครีบอันนี้คือฉลามนั่นเองนะครับฉลามสีน้ำเงินอันนี้คือดูรู้เลยอันนี้เป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งเลขหนึ่งนะฮะวิธีการง่ายเลยแค่ดึงหัวเขาออกมาสัตว์อะไรหัวแบบนี้ฮะมีตาปากเหลืองๆ ฮึจุ๊บนี่ให้ดูอีกทีฮึจุ๊บนี่มันคือนกนั่นเองนะครับผมเห็นปะมันจะมีแบบมีความปีกๆอะไรเงี้ยฮะอันนี้เออมันจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ข้างกล่องเขาบอกนกก็นกครับแน่นอนว่าของเล่นช่องเราจะต้องรวมร่างกันได้นะครับผมเหลืองๆครับพับกลับให้เป็นสี่เหลี่ยมเลขสามครับเอาปลานะฮะพับหน้าเขาเก็บเข้าไปนะฮะตั้งเป็นเลขสองและเลขหนึ่ง ดูนี่ครับหนึ่ง สอง สาม สาม สอง หนึ่งเคยเรียนนับเลขไหมฮะหลังจากนั้นครับเอาไม้เสียบลูกชิ้นที่ในกล่องเขาจะแถมมาให้เนี่ยนะฮะเสียบเข้าไปตรงช่องนี้เลยเอ้ยต้องหมุนก่อนหมุนก่อนหมุนแล้วก็เอาไม้เสียบลูกชิ้นเสียบเข้าไปครับ เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บหลังจากนั้นครับดึงหน้านกเขาออกมาครับเป็นหน้าอกหุ่นยนต์นะฮะหมุนหมุนหัว เอ้ยจ้ะมันจะมีหน้าซ่อนอยู่นะครับผมตรงหัวแหลมๆนี่คือดาบนะดาบซ่อนอยู่ถูกดีว้าวแต่อาจจะไม่ค่อยเท่สวยเท่าไหร่มาดูของเล่นหลักพันกันครับผมผมจำได้เลยชุดเนี่ยในห้างเนี่ยขายประมาณ สองพันห้าร้อย นะฮะที่โรบินสันแต่ว่าถ้ามันไม่ลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม่ผมไม่ซื้อให้นะฮะ <laughs> จำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่แต่น่าก็หลักพันอยู่แล้วล่ะมีใครดูออกบ้างว่ามันคือของเล่นอะไรฮะหน้าเหมือนแย้นะฮะอ้าปากได้ด้วยนะคือจะเน่ ไดโนเสาร์นั่นเองนะครับผมโอ้ไม่มีสัตว์ชนิดนี้ออกมาในช่องเรานานมากแล้วไดโนเสาร์เนี่ยไทรเซราทอปนะฮะอันนี้เทอราโนดอนแน่นอนฮะว่ามันรวมร่างกันได้มาครับพระเอกของเรา T-Rex นะฮะอันดับแรกพับปากเขาเข้าไปก่อนนะฮะแล้วก็เก็บแขนที่เหมือนขาดสารอาหารอันนี้เข้าไปตัวตั้งใหญ่นะฮะโอ้โหแขนขาดสารอาหารเล็กนิดเดียวนะครับพับแขนเก็บเข้าไปครับยืดขาเขาให้ตรงๆก่อนฮึบพับลำตัวเขาแบบนี้ครับแล้วหมุนปุ๊บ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 ยกหน้าทีเล็กเขาขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วทำการหมุนอีกทีหนึ่ง ฟรึบแฟบคือตอนแรกมันอยู่หัวมันอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงกลางนะครับไอ้ตัวนี้ตอนแรกเป็นหางตอนนี้ก็จะดูเหมือนแขนละตรงบริเวณหัวกระหม่อมสิงโตนะฮะถอดสมองเขาออกนะครับมันจะมีหน้าหุ่นยนต์ซ่อนอยู่เอานิ้วดันอยู่ไหนเออเจอละนี่มันจะมีหน้าหุ่นยนต์ฮึจุ๊บ นี่ส่วนหน้าหุ่นยนต์ครับปิดเขาคืนเอ่อแขนมาแล้วนะฮะเหลืออีกข้างหนึ่งก็คือไทรเซราทอปตัวนี้นะครับผมเก็บขาครับผมของเล่นช่องเราต้องเก็บขาใส่เขาไปที่แขนขวาครับนี่เป็นแขนไดโนเสาร์นะฮะอ่ะตรงนี้เป็นนกเทอราโนดอนนะฮะก็ดึงตูดเขาออกครับเจ้าตูดของนกก็จะกลายเป็นหมวกนะครับผมนี่เอาตูดมาใส่หมวก นี่ดูดีขึ้นมากเลยนะแล้วก็พับปีกนกครับสอดไว้ใต้เหนียงของไดโนเสาร์เปิดสวิตช์ เฮ้ย ซึ่งความเจ๋งมันอยู่ที่พวกหุ่นเสริมพวกนี้แหละแกะแขนซ้ายเขาออกแขนขวานะครับแล้วก็เอาพี่ไดโนเสาร์ตัวนี้มันชื่อพาคีเซฟาโรซอรัสนะครับอ่ะใส่เข้าไปเลย กดสวิตช์หมุนๆ เฮ้ย เอ้ยเป็นไงล่ะมีทั้งสว่านมีทั้งเอ่อไดโนเสาร์ต่อยๆนะครับ พอแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเอาตัวนี้ดีกว่านี่หักเขาออกเป็นสองท่อนนะครับตัวนี้ผมจำชื่อพันธุ์ไม่ได้ ตัวนี้พาราซอโลโลฟาสนะครับ ดูให้ดีครับเฮ้ย นี่ซ้ายเป็นกรรไกร ขวาเป็นเอ่อ วี ซี ดี เรื่อยๆ ต่อไปของเล่นหลักหมื่นต้องบอกก่อนว่าของเล่นหลักหมื่นของผมเนี่ยมีประมาณ สามสี่ ตัวเองตัวแรกคืออันนี้เลยทุกคนเห็นบ่อยแล้วนะครับผมแค่ส่วนขาของหุ่นยนต์เนี่ย กล่องเนี่ยกล่องเดียวเนี่ยก็ สี่พัน แล้วนะฮะ อีกอันก็คือเข็มขัดคาบุโตะพร้อมอุปกรณ์เสริม Hyper Sector เนี่ยอันนั้นก็คือหมื่นกว่าๆอันที่สามก็คือเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์ไฟว์นะครับ อันนั้นประมาณ หมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน เลย แต่สั่งไปแล้วแต่มันยังไม่มาส่ง ดังนั้นหลักหมื่นของเราก็คือ ห้าพันสอง ตัวโอเคปะ ห้าพัน แรกก็คือกล่องนี้นะครับผมกล่องมันสวยมาก แล้วข้างในสภาพก็คือใหม่กิ้งเลย กับอีกกล่องหนึ่งนะครับ อันนี้คือโคตรสวยนะฮะผ่านมาแล้ว สิบแปด ปีนะของเล่นชิ้นเนี่ยกล่องก็แบบเหมือนเพิ่งออกมาจากห้างอ่ะดูดิกล่องสวยมาก ลูกเล่นของไอหุ่นยนต์ตัวเนี้ยครับคือมันประกอบมาจากสิ่งมีชีวิตห้าชนิด อันแรกคือนกเหลืองอันนี้เดี๋ยวเก็บปีกเขาเข้ามาก่อน นี่เป็นปีกสั้นแบบนี้นะครับหลังจากนั้นยกปีกเนี่ยทั้งเซตออกมาฮะฟรึบ ตรงกลางเนี่ยมันจะมีหัวหน้านกซ่อนอยู่ฟึบนี่เป็นนกแบบนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นขาของนก มันเป็นมนุษย์นกอ่ะ อ่ะพับปีกนกได้ดึงดาบออกก่อน ตัวต่อไปเป็นคนนะครับผมยกหัวเขาขึ้นฟรึบหลังจากนั้นเอาก้อนแดงๆตรงกลางออกมาฮะจุ๊บไอ้ก้อนๆเนี่ยคือสิ่งมีชีวิตสองอย่างรวมกันนั่นก็คืออันนี้คือคนนะครับผมแหวกแยกตรงนี้เขาออกขึ้นมาซ้ายเห็นไหมนี่คือแขนของคนและขวา อ่า แกะข้างหลังมันจะมีหัวคนซ่อนอยู่จุ๊บฟรึบฟรึบนี่อ่ะเป็นคนสีแดงส่วนตรงนี้นะฮะมันจะเป็น fairy fairy ก็คือทูตนั่นเองมันจะเป็นทูตน้อยสีชมพูอ่าอันนี้คือตัวที่สามตัวต่อไปเป็นมิโนทอร์มิโนทอร์ก็คือหัวเป็นควายตัวเป็นคนนะฮะห่อไหล่ซ้ายขวาเนี่ยพับเข้าหากันฟุ๊บนะ แล้วก็ไอ้ส่วนหัวที่ตอนแรกมันเป็นหัวหุ่นยนต์ถูกไหมตอนแรกแล้วก็หันหน้ากลับมา เฮ้ยเป็นแหลมๆแล้วก็แยกออกมาเป็นหน้าควายนะครับควายตัวนี้มีอาวุธด้วยนะนั่นก็คือขวานนะครับผมอันนี้อันนี้เป็นขวานของควายนะฮะส่วนตัวสุดท้ายก็คือสีน้ำเงินที่มันเกาะอยู่ตรงขาควายแบบเนี้ยคือไอ้ส่วนสีฟ้าเนี่ยมันคือปลายเท้าของหุ่นยนต์ถูกไหมอันนี้ไอ้ปลายเท้าปลายเท้ารวมคืนก็ง่ายๆครับเอาปลายเท้าสองข้างเนี่ยมาประกบเข้าหากันมันเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเหมือนกันนะฮะนั่นก็คือนางเงือกเอาหางเงือกเนี่ยมาใส่เฮ้ยจุ๊บแล้วก็ล็อกเนี่ยฮะเงือกจริงๆห้าตัวพี่น้องกันเนี่ยมันรวมร่างกันเป็นมังกรได้ด้วยนะเดี๋ยวเอาไว้โชว์ตอนคลิปรวมมังกรแล้วกันมาดู ห้าพัน ที่สองกันมันเกือบ หกพัน เลยด้วยซ้ำนะฮะก็คือหุ่นยนต์สีขาวตัวนี้นะครับแหวกหน้าขาเขาออกมาเออแน่เห็นไหมตัวคุ้นๆไหมครับแล้วก็ยกเนี่ยเขาออกมาทั้งตัวเลยมันเหมือนกับไอ้สีแดงตัวนี้เลยนะมันคือตัวเดียวกันเลยนั่นแหละแหวกหน้าอกข้างซ้าย ฟึบบอกแล้วว่าตัวเดียวกันเลยนะครับแค่แบบว่าสีแดงธรรมดากับแดงคลิปทองไฮไลท์มันอยู่ที่ส่วนสีขาวต่างหากนะครับผมอันเนี้ยมันคือม้าจับโครงหลังเขาขึ้นครับยกแล้วก็หมุน นี่ แล้วก็พับเขากลับเขาเข้าลงมา มันจะมีขาม้าซ่อนอยู่นี่เป็นม้าขาวนะฮะม้าขาวคลิปทองหมุนหมุน ไอ้ที่เห็นอยู่นี่คือส่วนท่อนล่างของม้านะครับผม ฟึบแล้วก็ส่วนหัวของหุ่นยนต์ตัวเมื่อกี้ฮะ เก็บเขาเขาเข้าไปฮะ แล้วหมุนมันก็คือส่วนหางหมานั่นเอง แล้วก็เอาดาบสีขาวมานะครับผม ไอ้ดาบสีขาวตรงนี้ฮะ มันคือส่วนเรียกว่าอะไร ต้นคอม้า แล้วก็เอาหัวม้าเข้ามานะครับ นี่หัวม้า ใส่เข้าไป ฟึบฟึบประเด็นคือตรงบริเวณกลางกระหม่อมหน้าม้าเนี่ยฮะ มันจะมีแง่งๆอยู่ดึงขึ้นมา มันจะเป็นช่องกลมๆครับ ไว้เอาดาบมาใส่ พอดาบมาอยู่บนหัวม้า มันก็จะกลายเป็นยูนิคอร์นนั่นเอง ใส่เข้าไป นี่ ซึ่งแน่นอนว่าม้ามันจะต้องขี่ได้ถูกไหมครับ นี่เรามีอัศวินตั้งสองคน ก็คือแค่งอขาขึ้นแบบเนี้ย
อย่างสวยอัศวินขี่ม้าขาว
เรียบร้อยครับ ชอบของเล่นหลักไหนก็มาบอกกันได้นะฮะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยฮะ แล้วก็มาคุยกันใน ไอ จี ใน TikTok ได้